ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/8
จะมาแสดง เรื่อง ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
เอาละครับชุดสุดท้ายแล้วมาเรามาดูขุนช้างขุนแผนกันดีกว่า พร้อมแล้วเริ่มเลยจ้ะ
ณ บ้านของขุนช้าง
ณบ้านของขุนช้าง ขุนช้างตรงกลางเลยครับขุนช้างโอ้โห รวยจริงๆใส่ทองเส้นเบ้อเริ่มเลย ทองแดง หลังจากนั้น ทางเลยลูก มาหาครูเปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ ทดสอบดัง อ่ะคุณช้างคุณแผนคุณช้างพูดเลยจ้ะเริ่ม อ่ะ พูด
พี่ช้าง
ครูไม่ใช่ไม้ ครูไม่ใช่ขาไม้
ช้างวันทองรู้สึกว่าสบายใจ
ทดสอบ พูดดังๆลูกพูดดังๆ
ตั้งใจและทำตัว
เอาแล้ว หลังจากนั้น
หลังจากที่นางวันทองเดินออกไป ขุนช้างจึงได้เรียกพลายงามเข้ามาคุย
พายงาม
หายงาม โอ้โห เดี๋ยวแล้วพายงาม
วันนี้เดี๋ยวพ่อจะพาพายงามไปเที่ยวในป่า
ได้เลยครับพ่อ
หลังจากนั้น
ณ ป่าแห่งหนึ่งขุนช้างได้เดินจูงมือพลายงามเข้าไปในป่า
ลูกมันต้องติดนั่นลิง แล้วก็อีน่ากลัวเฮ้ย กูกลัวนะกลัว
นักแสดงตรงกลางลูกตรงกลางขยับตรงกลาง กลางเวทีเลย หลังจากนั้น
หลังจากเดินเข้าป่าไปได้สักพัก
สักพัก
ช้างได้เริ่มแผนการที่จะกำจัดพลายงามเพราะรู้ว่าพลายงามไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเอง
คุณช้างพยายามจะกำจัดพายงาม เอาแล้วนะครับเร็วครับ โอ้โห โอ้โห <laughs> ตีเป็นข้าวเม่าไปเลย เบา โอ้โห หลังจากนั้น
จากที่ขุนช้างตีพลายงามจนพลายงามสลบลงไปแล้วขุนช้างก็ได้วิ่งหนีกลับเรือน
วิ่งหนีกลับเรือนไป หลังจากนั้น
ณ บ้านของขุนแผน
ณบ้านของขุนแผน
เอ๊ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆจังรู้สึกเหมือนลูกข้าจะมาแล้วโอ้ย
หงพา โอ้โห
ลูกข้าเลย
ได้สิจ๊ะนายจ้า
นี่ คืนนี้ใครไม่หลับกูจะปล่อยหงพาย
หลังจากที่หงพายได้รับคำสั่งหงพายก็รีบวิ่งไปหาพลายงามที่นอนสลบอยู่ในป่า
พายงามก็นอนสลบอยู่ในป่าเอ้าหงพาย วิ่ง มาแล้วครับหงพายมาแล้ว
ไหนวะพายงามเรา
เอา มาตั้งไกล
เฮ้ย นี่มันกุมารทองนี่ว่า
จะโอ้
เฮ้ยเจอแล้ว โอมเพียงมุยอีมุยอีปานีปานีตารักตา
เดิน
โอราปะโนโกระโตมุยอีเลลามุยอีมุยอีปานีปานีตารักตา โอราปะโนโกระโตมุยอีเล
เอาละครับเขาก็ได้เสกไล่หมด หลังจากนั้นพายงามก็ได้ฟื้นขึ้น นอนนานไปหน่อยหลับเลย ไปแล้ว
ณ บ้านของขุนช้างพลายงามเอ้ย หงพลาย
หงพาย
ได้รีบไปบอกนางวันทองที่นอนอยู่ในห้อง
ก็ได้ไปบอกนางวันทอง อ่ะนางวันทองไปนอนอยู่ในห้อง นอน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  นอนละ นอนครับนอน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  วันทองนอนหลับนั่งหลับนะครับ
สู้ๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้
แน่แน่
ลูกของเจ้ากำลังตกอยู่ในอันตรายรีบไปช่วยเลย
หลังจากนั้น
ณในป่านางวันทองได้ตามหาพลายงามจนพบ
มาแล้วครับ นางวันทองก็ได้มาพบกับ ปลุกสองทีตื่นเลย
ลูกเป็นอะไรไหม
แม่ดีใจนะครับลูกถูกทำร้าย
หลังจากนั้นนางวันทองได้พาพลายงามออกจากป่า
เขาก็ได้พากันออกไปจากป่า พบกับอะไรเนี่ย
นางวันทองได้สั่งให้พลายงามไปหายายทองทาสี ยายทองทาสีที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
วันทอง พายงามก็ไปหานางยาย
สวัสดีครับคุณยาย
ตูดกระดกแล้ว โอ้คุณยาย
สวัสดีครับ
วันดีสองรอบแล้วคุณยายดูแล้ว
เดี๋ยวลูกออกมาอยู่ที่บ้านยายสักพักนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
คุณยายทิ้งบ้านไปแล้วครับ หลังจากนั้น
ไปแล้วนะคะ
จบยัง จบแล้ว